ไป ลองหน่อยนะพี่อีทผมจะลองหน่อยว่าเป็นไงวะ
ได้
ลองหน่อย
ไป
ถอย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  เล่นกัน ลายไทย
เล่นกับพี่อีทซะด้วย
รู้เรื่อง โอ้โห แกล้งเขาไปเยอะใช่ไหมปล่อยออกเลย โอ้โหเสียงไพเราะมากเลยครับ
ดูฟังเสียงฟังเสียง
อะไรเงี้ย
โมโหโมโห
เหี้ยตอนนั้นผมโคตร
เราดูปฏิกิริยามันตอนนี้โดนปล่อยอีก3 ล้อ
ใครปล่อยยางรถวะ
เออ
ใครปล่อยยางรถ
ก็ผมไม่รู้
เอาไม่รู้ก็ไม่รู้กูถามคนปล่อยอ่ะ ใครปล่อยวะแม่ง
คุณอย่างนี้ดีกว่าคุณระดับไหนเนี่ย
ผมไม่ได้ว่าคุณผมไม่ได้ว่าคุณครับผมไม่ได้ว่าคุณผมถามใครปล่อยเฉยๆผมไม่ได้ว่าเลย
ไม่ คุณอย่า นักเลงกับผมนะครับ
ผมไม่ได้ทำใส่ครับผมทำไปทางนู้น
อย่าที่นี่
สวัสดีครับผมโจ้ลายพังนะฮะวันนี้พวกเรา ได้เซตเครื่องแห่นะครับโปงลางสะออนเพื่อจะต้อนรับนะครับ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกวนที่สุดแล้วนะฮะในโลกโซเชียล นั่นก็คือพี่แจ๊คแป๊บโฮนะฮะเราต้องต้อนรับเขาอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าวันนี้เขาได้รับเกียรติ มา สตูดิโอลายไทยของเราแล้วเรายังทำกับข้าวต้อนรับเขามาดูนะฮะว่าเราทำอะไรให้เขานะฮะวันนี้ เขาอยากกินเนื้อนะฮะ ชอบเนื้อวัวนะฮะ เราก็เลยจัดให้นะ อันนี้เป็น เอ็นวัวหรือว่าจูวัวนะฮะตัวเดียวอันเดียวแล้วยาวด้วย เราจะต้อนรับเขานะฮะเดี๋ยวเราตุ๋นไว้ก่อน รอให้มันเปื่อยๆนะฮะ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ยังไม่พอนะฮะนี่คือลูกอัณฑะวัวหรือไข่ของวัวนั่นเองเราจะรอต้อนรับเขา แล้วยังมีอีกหลายๆเมนูไม่ว่าจะเป็นตับสดเครื่องในอะไรเพียบเลยฮะเดี๋ยวเราลองมาชมกันนะครับผม โธ่ ในที่สุดครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกแล้วในคลิปนี้นะฮะอุปสรรคเกิดขึ้นอีกหนึ่งอย่างก็คือตอนนี้ น้ำมันเครื่องปั่นหมดครับผม กำลังให้ วินไปซื้อตอนนี้เครื่องดังหมดแล้วแต่ตอนนี้คือน้ำมันหมดครับผมกำลังให้พี่วินมอไซค์ไปซื้อให้
เอาจากรถไอ้แจ็คออกไปเลยเยอะไหม
เยอะเยอะพี่ประมาณ2 ลิตร3 ลิตรได้
เอาสายไฟมาเอามาดูดไปเลยเอาสายไฟมาดูดจากรถไอ้
สายยางไหม
เออใส่สายยางหน่อยสายยาง
แจ็คไปเลย เอาสายยางมาเลย
ก็พอดีเลย
เอาสายยางดูดแล้วก็ดูด เอาสายยางมา
เอางั้นเลยพี่
รถมันน้ำมันเยอะ
ใช่ไหม
เอาสายยางมาเลย
เอางั้นเลยเหรอ
จะได้แห่น้ำมัน
ได้ครับ
โจ้กินข้าวกันไหม
ฮะ
พี่อย่าเพิ่งไปผมมีงาน พี่
ไปไหนวะไปดูดน้ำมันรถกูเลย
ไส้กรอกมาฝากพี่
อ๋อ
ครับผม
จำได้คุณอีทพงลาง
ครับพี่ไส้กรอกครับ ขอของหน่อยพี่ขอ
ของคอเลยเหรอ
ครับพี่ครับ
โอ้
สายยางพี่ สายยางมีป่ะสายยาง
มีครับมี
ดูน้ำมันเลย ตอนนี้จอดได้เหรอ
ครับครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปจอดเอาน้ำมันก่อนไหมเอาดูดน้ำมันก่อน
เอา
เอาน้ำมันเอาจังไว้เนี่ย
ครับเดินหน้านิดหนึ่งได้ไหมครับมอไซค์
ขอเดินหน้านิดหนึ่งได้ไหมพี่โอเคครับพอ
ใส่ได้ดีบนน้ำมัน
นี่มาเลยฮะมาก่อนที่เราจะเซอร์ไพรส์อีกนะฮะ
รถใหญ่
นี่ตัวจริง
เดินหน้าก่อนครับพี่
จอดตรงไหนจอดตรงไหน
ข้างในครับข้างใน
ข้างในแล้วใครเป็นคนโบกให้หน่อยป่ะ มีน้ำมันหมดนะ
ถามจริงหมดจริงไหมหรือมุก
ไม่ไปซื้อน้ำมันมาเนี่ย
จะมุกทำไม
อ๋อโอเคโอเค ผมขอสัก ได้ ผมจะไป ลองหน่อยนะพี่ผมจะลองหน่อยว่าเป็นไงวะ
ได้
เติมน้ำมันครับ
ลองหน่อย ไม่
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ไม่ใช่เมื่อกี้มันไอ้นี่ขามันไอ้นี่ไง
ถอย
โอ้ยอย่าให้เขาเห็นความ ถ้าเวลามึงไปงานมึงไปกันยังไง
มันก็เป็นพื้นที่เรียบ
เข็นคอเขา โอ้โห โอ้โหครับ
<laughs>
นี่อันนี้แคนนะครับ
ครับ
ให้พี่น้องลองดูนะครับ
เนี่ยมันต้องอย่างนี้เลยเหรอไม่ต้องไม่เป็นไรอีทไม่เป็นไร
ลองดูเริ่มแรกยังไงเป่าแคนต้องหัดยังไง
ต้องหัดดูดก่อนครับ
หัดดูด
ดูด
ใช้ไฟไหม
ใช้ไฟครับ
ใช้ไฟจะไม่ติด
อันนั้น
ใช้ไฟด้วย
อันนั้นมาอันนั้นมาอันนั้นมา
ไม่ใช่ครับคนละอย่างครับ
อ๋ออันนี้ดูดเข้าก็มีเสียง
ดูดเข้าก็มีเสียงใช่ครับ
ลองดู
อันนี้ดูดเหรอ
อยากให้เยาวชนที่เป็นแฟนคลับพี่แจ็คได้เห็นว่าครั้งหนึ่งนะฮะ สะออนนะครับ
เป็นไรพี่
ไหว้ครู
นี่
ผมอยากรู้มานานแล้วทำไมเขาต้องใส่เป็นกระโปรงอะพี่
เพราะว่าเขาไม่อยากใส่กางเกงไง
เหรอ
ไม่เมื่อก่อนเนี่ยพี่ชายผ้าสลงทำผ้าสลงทำแต่ครั้นี้ เราอยากให้มันแบบมีเอาความเป็นไทยแหละมาผสมผสานยังไงจะเอาผ้าไทยเรา ให้คนมาจดจำอะไรเงี้ย
อ๋อให้คนมันจำได้แล้วทุกวันนี้เขาจำได้ไหม
จำได้
จำได้อยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยเฮ้ย
ยังพี่ยังไม่ครบยังไม่ครบ
อ๋อถอดกางเกงด้วย
มันเอ้ยถ้าใส่กระโปรงแล้ว
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตพี่
โอเคโอเค ใช้ได้
เสร็จเรียบร้อย ครับพี่ เรียบร้อยครับ
ที่อะไรวะ
นี่แหละ แก้ว
ใช่เหรอพี่ใส่อย่างนี้เหรอ
ไอ้โจ้มึงก็ไปแกล้งมันเกลียด
ใช่ไง อ๋อเออนี่ <laughs> ถูกแล้วครับใช่ใช่ถูกต้อง
บ้าแล้วกูว่าพอกันแล้วเนี่ยรับพี่ลูกน้องเนี่ย
เอ
ชิบหายแล้ว
อ
เอางี้จริงเหรอ
เฮ้ยไม่ได้ไหมมันไม่เข้านี่หว่า
มันใส่อย่างนี้เหรอ
เพราะว่าข้างนอกมันร้อนนะครับผมตอน
นี่เป็น
เรียกว่าอะไร
นี้แล้วก็
สมอง
เรื่อยๆ
สมองอะไร
เตรียมตัวไม่ทันจริงๆวันนี้แล้วคนน้อยด้วยครับ
เอา
เราตั้งรับเขาแบบ
ขอน้ำจิ้มน้ำจิ้มมาทำน้ำจิ้มก่อน
อย่างดีว่า สุดท้ายแล้วไม่ทันครับ
อันนี้คือ30
ขาดไฟแช็กพี่
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อผมจะทำแบบเชฟโรยเกลือพี่
มันรู้ทันนะเฮียแม่งโยก
ใส่งี้ไม่อร่อยพี่มันต้องทำแบบเชฟโรยเกลือเห็นไหม
ฮะ มันจะเปลืองปะล่ะ
ไม่เปลืองไม่เปลือง
มันหาหรือเปล่า
มันหาไม่หาหรอกแต่ว่าอยากทำ
ถ้าหาเอานะถ้าไม่หามันหนึ่งอย่าให้เหมือนเขา
เนี่ยเรา อย่าให้เหมือนเขานะ
หนึ่งสอง ไง
แดกขี้หัวมึงแหละสัตว์ขนาดเนี้ย สระหัวมึงไว้นะ
โอ้โห
โอ้เสียดายผักอ่ะ
สะแล้วผมลืมใส่ยา
ใส่ยาอะไร
ใส่ยาสีฟัน
นะ หายาก
โอ้
กิโลละ 1,400 เนี่ย
ก็พี่ชายไง กิโลละ 1,400ใช่ครับ
เหรอ 1,400 เลยเหรอ
เฉพาะอันนี้นะ
ครับใช่
ตัวเนี้ยตัวเดียวนะ
ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ครับ
ขา
อันนี้ไข่สาอันนี้
ไข่สาคือ
ไข่สาคือบริเวณตรงลกมัน
อธิบายให้ท่านผู้ชมหน่อย อ๋อบริเวณรก
ตรงลก
มันไม่ค่อยทำความสะอาดนะมันเลยรก
เสียงระยะดีเสียสุขภาพพี่
ไม่น่าเลย น่าเลยมันแป๊กเลย มีใครรับเห็นไหมเล่นมันเล่นคนเดียว อันนี้มันต้องคู่กับผักนี่พี่
ยัง
คู่กับผักนี่
มันกึดไหม
ก็ คล้ายๆตับ
ครับ
แต่กึดกว่าตับ
แต่ จริงๆแล้วผู้ชมท่านอยู่ทางบ้านอย่าไปกินดิบนะฮะเพราะว่า
มันกินดิบไม่ได้
ลกเนี่ยไอ้ตรงลกตรงสมองเขาไม่อยากให้กินดิบแต่ว่าน้องอยากพิสูจน์ก็เลยให้กิน
ครับ
ตรงนี้
จริงๆเขากินดิบไม่ได้
จริงๆต้องต้มให้สุก
ใช่ครับ
ให้ก่อน แจ็คเป็นไรอ่ะ
ทำให้กินดิบเหรอ
กินได้ เห็นเป็นไรสมัยก่อนไม่มีไฟเขาก็กินกัน
ได้แกล้ง แจ็คเรียบร้อยแล้วฮะโดยการปล่อยลมยางรถเขาแล้วเอา ซุ้มไก่นะครับไปวางดักรถเขาแล้วก็ให้ พี่ศักดิ์ทหารนะครับ มากวนแกดูนะว่าปฏิกิริยาสีหน้าเขาจะเป็นยังไงฮะ ดูนะครับดู มันแน่มึงโดนกูแน่
อยากจะให้กูรู้ว่ากูทืบหน้าแม่งเลยสัตว์ ผมไม่ได้ว่าพี่นะหมายถึงคนปล่อยยาง เหี้ยฝาแม่งเปิดอยู่อะ
ไม่เกี่ยวผมหรอก
ตอนนี้โมโหเขาปล่อยยางรถพี่
ใครปล่อยยางรถ
ไม่รู้ดิ
อ้าว
ฝีมือเพื่อนผมเองครับฝีมือคุณณัฐพงศ์ครับเล่นกับใครไม่เล่นไอ้แจ็ค เล่นกับ ลายไทย
เล่นกับพี่อีทซะด้วย
รู้เรื่อง โอ้โห แกล้งเขาไปเยอะใช่ไหมปล่อยออกเลย โอ้โหเสียงไพเราะมากเลยครับ
ดูฟังเสียงฟังเสียง
เดี๋ยวก็รู้แต่ช่วงนี้น่าเสียแล้วรอบนึง
คำสั่งหัวหน้า
ดูแล้วมันจะเป็นยังไงอีก
คำสั่งหัวหน้าอีทนะครับคำสั่งหัวหน้าอีท โอ้หมดแล้วมั้งเนี่ยเป็นแล้วล้อหลังล้อหลังอีกไม่พอสองล้อแม่งเลย ปล่อยไว้งั้นโจ้ ไม่โจ้โจ้วางไว้งั้นโจ้เมื่อกี้กูทำเนียนไหมล่ะ วางไว้ด้วย อยากจอดตรงนี้ไหม
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ข้างในครับนี่คือเราเตรียมกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับกับ พวกทีมงานนี่ทีมงานนี่เลยได้รับความสนับสนุนจากนี่ ซุ้มไก่เพชรขอนแก่นครับนี่ เข้ามาครับผมตามมา นี่ครับ ทีมงานผู้วางแผนครับผม นี่ฮะทีมซุ้มไก่เพชรขอนแก่นหมดเลยครับผม
แม่ครับ มันยังไงครับ
ถือว่าวันนี้สำเร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
ก็ ไม่รู้ครับ ผมก็เล่น ผมก็ตามผมนิสัยผมอยู่แล้วครับ
ตามบทบาทเล่นเหมือนด้วยครับ
ครับ ก็นี่นิสัย นี่ <laughs> นิสัยผมเนี่ย
พี่ชายนี่แจ๋วมาก คนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มันไม่รู้ว่าเรานัดกันไว้แล้วมันไม่รู้เลย เนี่ยมันแกล้งเขาไว้เยอะครับมันต้องสมควรโดนครับ
โอเคครับ
เป็นไงครับพี่
ก็พยายามให้ดีๆครับ แต่บางทีก็ วุ่นวายนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอาจจะ
เตรียมไม่ทัน
เตรียมไม่ทันแล้วก็ไม่หรอกคือไปถือผมก็ไม่
แต่เนียนพี่ ผมครับได้แจ้งไอ้แจ็คเนี่ยสุดยอดแล้วพี่
พอดี
มันแจ้งคนไว้เยอะพี่มีอะไรฝากบอกน้องหน่อยฝากบอกไอ้แจ็คหน่อย
ไอ้แจ็ค
นี่ใส่กล้อง
เดี๋ยว แจ็คเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเขาบอกว่าหลาน 3-4 คนบอกว่า ชอบพี่แจ็คมากเลย
มึงแกล้งเขาไปเยอะ
แต่แกล้งเขาไปเยอะด้วย แต่ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณครับ
เต้เต้มานี่เต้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  เต้เต้ฝากอะไรให้พี่แจ็คด้วยมานี่มานี่คำพูดคำนึงลูกมา ฝากคำนึง
แฟนคลับเหรอ
แฟนคลับนี่
แจ็คเลยเนี่ยนี่แฟนคลับพี่แจ็คเลยมา
เมื่อกี้มันยืนขำอยู่ข้างในอยู่ฮะ แต่เราพยายามหลบหน้ามันเพราะว่ามันขำ
เต้เต้มานี่นี่หลาน
เอา ฝากอะไรฝากอะไร
นี่หลานนี่หลาน
ย้อนแสงไหมเนี่ย ฝากอะไรฝากอะไร
บอกว่าสะใจมากครับ
พูดที่กล้องพูดที่กล้อง มองที่กล้องมองที่กล้อง
มองเลย ฝากอะไรพี่แจ็คเขา
สะใจ เราบอกว่าสะใจมากครับเห็นแกล้งคนอื่นมาเยอะ
เฮ้ยสุดยอด
บอกเดี๋ยวพี่แจ็คเจอเต้เต้บอกดิ
มันแอบยิ้มอยู่ครับ
บอก
เดี๋ยวพี่แจ็คเจอเต้ครับ
เนี่ย
เฮ้ย มันน้อยมาก
มันล้ออ่ะเหมือนมันล้อ
โมโหโมโห
แม่งเหมือนอีโตงลางเลยว่ะอะไรเงี้ย
โมโหโมโห
เหี้ยตอนนั้นผมโคตร
เราดูปฏิกิริยามันตอนนี้โดนปล่อยอีก3 ล้อมันจะรู้สึกยังไง
ไม่รู้ดิผมไม่รู้เหมือนกันว่าแต่โตมาผมหล่อขึ้นไง
เออ
ตอนนั้นเลยแม่งอีโตงลางอะไรเงี้ย
ฝากด้วยนะครับฝากแฟนๆแจ็คแป๊บโฮ
ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามสวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮด้วยนะครับผมแล้วก็พี่อีทโปงลางสะออนนะครับ
ชื่อว่าช่องสแตนแดกตับฝากด้วยนะฝากด้วยนะใครชอบ
พี่อีทโปงลางพี่อีทโปงลางตัดออก
มาเล่นกับพวกเรานะฮะผมก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะวันนี้ก็อุบิเหตุนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ชายด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากช่อง
ตัดออกแล้วให้มันพูดเอา โอเค โอเค ธรรมดาคือเด็กมันเกาะคือมันอยากจะขอผ่านกล้องหน่อยนึงอะไรเงี้ยเด็กมันยุคใหม่ไงขี้เกียจทำเอง
ลายไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับผม ครับผม
ฝากด้วยนะ
เห็นช่องดังๆเขามาถ่ายก็มาเกาะอยู่ข้างหลังกล้องเขาแล้วก็ฝากช่องไอ้สัตว์
ไม่ได้ก่ออยู่หลังกล้องก่ออยู่หลังมึงอ่ะ
อ๋อโอเคเห็นไหม
ฝากช่องสแตนแดกตับ
คือขอนิดนึง
และใครอยากเรียน
ฝากทำไมพี่ก็เก็บไว้เองนี่พี่จะฝากเขาทำไมอ่ะ
อยาก อุตส่าห์แจ็คมาหาใครอยากเรียน
นะ
YouTube
ไอ้หน้าขี่ปล่อยอีกแล้วล้อหนึ่งไอ้สัตว์
อะไร
พ่อมึงตายไงเฮีย
เอา
ชิบหายแล้ว จริงเหรอเนี่ย คุยดีกว่าไหม
อะไรนะ
ไปคุยกับเขาดีกว่า
เฮียใครปล่อยพองกูกระทืบหน้าแม่งเลยตัด
โอ้โหเสียงไพเราะมากเลยครับ
ดูฟังเสียงฟังเสียง
เดี๋ยวก็รู้แต่ช่วงนี้น่าเสียแล้วรอบนึง
คำสั่งหัวหน้า
ดูแล้วมันจะเป็นยังไงอีก
คำสั่งหัวหน้าอีทนะครับคำสั่งหัวหน้าอีท
อะไร ปล่อยลักใคร
นั่นไหนล้อหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็ค
อะไรอะไรคุณอะไร
ใครปล่อยยางรถวะ
เออ
ใครปล่อยยางรถ
ก็ผมไม่รู้
เอาไม่รู้ก็ไม่รู้กูถามคนปล่อยอ่ะ ใครปล่อยวะแม่ง
คุณอย่างนี้ดีกว่าคุณระดับไหนเนี่ย
ผมไม่ได้ว่าคุณผมไม่ได้ว่าคุณครับผมไม่ได้ว่าคุณผมถามใครปล่อยเฉยๆผมไม่ได้ว่าเลย
ไม่ คุณอย่า นักเลงกับผมนะครับ
ผมไม่ได้ทำใส่ครับผมทำไปทางนู้น
อย่าที่นี่ของผมนะครับที่นี่ของผมที่ของผมซุ้มผม
ผมทำไปทางนู้น
ฟาร์มผมอะราคาเท่าไหร่
ผมทำไปทางนู้น
คุณรู้ไหม
เนี่ยใครปล่อย
อย่า มาเล่นกับ
ผมหมายถึงคนปล่อยพี่
คุณจะเล่นที่อื่นเล่นได้เข้าใจ
ก็ผมตรงนี้ไง ใครแม่งปล่อยยางผมเนี่ยแม่งผมเนี่ย
ใจเย็นพี่
ย้อนกลับได้นะ
อย่างนี้คุณก็ผิดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ทำร้ายใครอะพี่
อย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ทำร้ายใคร
อย่างเงี้ยคุณเอสคุณรับผิดชอบลูกน้องคุณด้วยนะ
ครับพี่
ผมไม่รู้
ผมทำท่าทางว่าใครมาปล่อยเนี่ยผมจะหวดพี่ได้ปล่อยไหมล่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
คือมันน่าเดือดอะพี่คือแบบ ผมถอยมาแล้วอะแล้วอยู่ดีรถรั่ว
ว่าผมไม่รู้เห็นผมแห่มาพวกคุณเล่นดนตรีซ้อมดนตรียังไงผมไม่รู้
อ๋อเมื่อกี้เสียงแห่นี่ใช่ไหม
ครับมีแห่
แล้วเดี๋ยวพี่นานๆครั้ง
ผมก็บอกผมเมื่อกี้
อ้าวไม่ได้บอกเลยเนี่ย มึงก็ตั้งเงี้ยกูบอกให้ข้างบ้านกูบอกว่าให้ขออนุญาตเขาก่อน ก่อนจะมาถ่ายมันเสียงดัง อ้าวมึงได้บอกพี่เขาเนี่ย
ก็ปกติเล่นประจำอยู่แล้วครับซ้อมประจำมันก็ไม่ได้
เล่นประจำก็ต้องบอกเขาเสียงมันดังที่ของเขา
ไม่ถ้าจะใช้เสียงใช้อะไรก็บอกนิดนึงนะครับผมจะได้ เลี่ยงเวลาพวกคุณถ้าคุณจะพูดจะรับผิดชอบเกี่ยวกับอะไร ดนตรีหรือทำอะไรรายการอะไรผมไม่ว่านะครับ
เอางี้พี่วันนี้ผมขออนุญาตผมเป็นผู้ใหญ่ที่นี่ผมก็มีอะไรก็ ลงที่ไอ้นี้ได้ไหม
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้กับใครเลย
มีอะไรก็ด่าไอ้เฮี้ยนี่คนเดียวได้ไหมครับ
ผมไม่ได้ไปด่าเลยเขาผมไม่ได้ผมนั่นเขาก็ว่าผมทำดิ
ครับ
ดูมาทำดิดูมาทำดิดูแว่งไม้ดิเข้าใจเปล่า ครับครับสมัยกูหนุ่มๆนะมึงไม่รอดนะเนี่ย
เอาผมไปทำไปทางนู้น
เอาจริงๆทำครับเดี๋ยว
อะไรวะ
เฮ้ยพี่เอาจะคุยกันดิยาย มึงหนีทำไม มึงหนีทำไมมึงเก๋าอ่ะ
ถ้ากูหนุ่มๆนะมึงไม่รอดนะ
มึงเก๋าเลยไอ้แจ็ค
เปล่า
มึงเก๋าอ่ะ มึงเก๋าอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้แจ็คโดนแกล้งครับ กูเล่นเหมือนนะ กูเล่นเหมือนนะ
เรือ
ใครปล่อย ใครปล่อยกันเนี่ย
ไม่รู้
ไปคุยกันเองไปปล่อยไปคุยกันเองแล้วกัน
ว่าแล้วครับเห็นไหมครับว่าแล้ว เดี๋ยวกูปิดคลิปก่อนแล้วเจอกันอีก เดี๋ยวถ่ายไปก่อนถ่าย
แล้วใครปล่อย